เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง เรื่องราวของชุมชนคนอีสานตั้งแต่มีการตั้งบ้านจนกระทั่งถึงปัจจุบัน คลิปนี้เป็นเรื่องราวของบ้านสร้างค้อ บ้านสร้างค้อกะเป็นตำบลหนึ่งในจำนวนสี่ตำบลของอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร มีหมู่บ้านอยู่ในเขตการปกครองนำกัน ยี่สิบสาม หมู่บ้าน ถือว่าเป็นตำบลใหญ่ครับพี่น้อง ปัจจุบันพื้นที่ทั้งหมดของตำบลก็อยู่ในเขตความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลสร้างค้อ จากประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านเดิมนั้นมีชื่อบ้านว่าบ้านงิ้วโป่ง ต่อมาได้มีการขุดบ่อน้ำขึ้นใกล้ๆกับบริเวณต้นมะค้อ เพิ่นก็จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อหมู่บ้านมาเป็นบ้านสร้างค้อจนถึงปัจจุบัน แต่ก่อนแต่เดิมพื้นถิ่นพื้นที่ของเขตแถวนี้ขึ้นอยู่กับอำเภอกุดบากครับ ต่อมามีการแยกพื้นที่บางส่วนออกมาจัดตั้งกิ่งอำเภอภูพานขึ้น ตำบลสร้างค้อก็จึงถูกโอนย้ายให้มาอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอภูพานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วก็ได้มีการประกาศเปลี่ยนแปลงฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาเป็นเทศบาลตำบลสร้างค้อ เมื่อวันที่ หก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้ สิบหก สร้างค้อกะตั้งอยู่ห่างจากอำเภอภูพานมาประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับ อยู่ห่างจาก โตจังหวัดสกลนครประมาณ ห้าสิบกิโลเมตร มีเนื้อที่ของตำบลหนึ่งร้อยแปดสิบตารางกิโลเมตรหรือว่าประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ บ้านสร้างค้อหรือว่าตำบลสร้างค้อก็ตั้งอยู่ ช่วงระหว่างเส้นทาง สกลนครมากาฬสินธุ์นะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับเขตตำบลโคกผู้อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลหลุบเล่าอำเภอภูพานจังหวัดสกล ทิศใต้ติดกับอำเภอเขาวงอำเภอนาคูและก็เขตของอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตของ ตำบลโคกผู้ และก็เขตของ ภูพานสกลนครครับ ในจำนวนหมู่บ้านยี่สิบสามหมู่บ้านก็มี บ้านสร้างค้อหมู่ที่หนึ่งบ้านสร้างค้อหมู่ที่สองบ้านตอนหมู่ที่สามบ้านนาย่อหมู่ที่สี่ บ้านสังแก้วหมู่ที่ห้าบ้านนาค่ำกลางหมู่ที่หกบ้านไม้พัฒนาหมู่ที่เจ็ด บ้านโน่นหัวสร้างหมู่ที่แปดบ้านภูพานทองหมู่ที่เก้า บ้านชมภูพานหมู่ที่สิบ บ้านดอนแค้นหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านสังคอหมู่ที่สิบสอง บ้านสะพานสามหมู่ที่สิบสาม บ้านจัดสรรหมู่ที่สิบสี่บ้านเชียงแสนพัฒนาหมู่ที่สิบห้าบ้านชมภูพานเหนือหมู่ที่สิบหก บ้านไส้ทองหมู่ที่สิบเจ็ดบ้านโน่นสวนปลาหมู่ที่สิบแปดบ้านโน่นสำราญหมู่ที่สิบเก้า บ้านโพชัยพัฒนาหมู่ที่ยี่สิบบ้านอุดมทรัพย์หมู่ที่ยี่สิบเอ็ด บ้านชมภูพานกลางหมู่ที่ยี่สิบสอง บ้านถ้ำสีแก้วหมู่ที่ยี่สิบสาม ครับนี่คือบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจของ อำเภอภูพาน หรือว่าบ้านสร้างค้อครับก็ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่เป็นชุมชนเจริญชุมชนพัฒนาอีกชุมชนหนึ่งครับ ที่กำลัง เปลี่ยนแปลงจากสภาพชุมชนหมู่บ้านธรรมดากลายมาเป็นชุมชนตลาดเป็นชุมชนเศรษฐกิจใหม่ มื้อนี้ได้นำพี่นำน้อง มาหูมาเห็น สภาพพื้นที่เห็นบริบทชุมชนหูความเป็นมา พื้นฐานของหมู่บ้านของชุมชนแล้วก็สิได้ ลาพี่ลาน้องครับไว้พบพ้อกันในคลิปใหม่คลิปหน้า โชคดีมีสุขทุกท่านครับ